มือมรณะ เราจากลามูมาในเวลาอันสมควร และอีก10 วัน หลังจากนั้นเรามาถึงยังจุดที่เรียกว่าชารา บนฝั่งแม่น้ำทารา ผ่านการผจญภัยมาหลากหลาย ซึ่งไม่จำเป็นต้องเขียนเอาไว้ในบันทึกฉบับนี้ ท่ามกลางเรื่องทั้งหลาย เราแวะที่เมืองร้าง ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก บนชายฝั่งแถบนี้ และหนึ่งในจำนวนนี้ ตัดสินจากขนาดและซากที่เหลืออยู่ อย่างมากมายของสุเหร่า และที่พักสร้างจากศิลา ต้องเคยมีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เมืองร้างแห่งนี้ไม่สามารถกำหนดความเก่าแก่ได้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าต้องเป็นสถานที่มั่งคั่งและมีความสำคัญ ย้อน